ลงสองลูกครับวันนี้ฝนตกนะครับมีลม เสียดายมากครับนี่ลูกขนาดนี้ เห็นไหมฮะนี่ ดู กี่โล สามโลแล้วเนี่ย
เสียดายเนาะ
อืมทำมาทั้งปี นี่ เนี่ยสามมาทั้งปีครับนี่ร่วงแล้วนี่
เออ
นี่เข้าสีแล้วครับ
หลายโลอยู่นั่นน่ะ
ห้าลูกนะครับเดี๋ยวไปดูที่สวนครับ ฝน ฝนเพิ่งหยุดตก นี่ลูกหนึ่ง ลุงเก็บมา เดี๋ยวไปดูที่สวน อ่ะมามาที่สวนแล้วนะครับตอนนี้ ก็นะครับหนึ่งลูก สองลูกนะครับ ลมแรงมากนะครับมัน มัน มันไกวเนี่ยครับฉีกเลยลูกสวยด้วย นี่ครับนี่ลูกกอมบังเลย โอ้ฉีกมาทั้งยวงเลยครับ น่าจะกระแทกกัน ฝนตกแรงมากนะครับมีลมด้วย นี่ครับงานโยงงานเต้าก็เริ่มเข้าแล้วนะครับ นะครับ น้ำยัง ตินติ๊กติ๊กเลย เออมาจากตรงไหนเนาะ ลม ลมสะบัดแรงมากนะครับ เดี๋ยวดูก่อนมาจากฝั่งไหน นะครับ สวัสดี สุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้านสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมทุเรียนสวนพูนเพชรทุเรียนออนไลน์นะครับ พายุ ฝนฟ้าตกนะครับวันนี้ ก็พามาดูทุเรียนที่ร่วงนะครับนี่ฮะ นั่นนะครับ ลงไปห้าลูกวันนี้ นะครับที่อันนี้ก็เมื่อกี้ ถ่ายที่บ้านแล้วก็มาถ่ายตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ อันนี้ เดี๋ยวดูตำแหน่งก่อนว่าไม่รู้มันลงมาจากตรงไหน นู่นลงมาจากข้างบนนู่นแหละครับรอยฉีก นะครับ นั่นฮะนู่นหูนู่นนู่น เห็นรอยฉีกไหมครับนั่นน่ะ มองไม่เห็นหรอก โอ้นั่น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 เจอแล้ว นี่ครับนี่รอยฉีก นะครับ ดีครับมันไม่เอาเพื่อนลงมาด้วยมันมันลงมาผู้เดียวนะครับ มันลงมากันเองนะครับดีแล้วนะไม่ลงมามาเจอเพื่อนข้างล่าง นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะสำรวจนะครับจะขี่รถสำรวจดูว่า มันลงมา อันนี้ก็นี่ โอ้โห ใหญ่แล้วนะครับแปดสิบวันนี่ มีลุงมีพ่อใหญ่คนหนึ่งที่พ่อใหญ่เทืองนะครับ ท่านบอกว่าลงไปสี่สิบลูกอย่างนี้ นะครับฝนฟ้าแรงมากนะครับฝนลมด้วย ลมด้วยแล้วเดี๋ยวผมไปขี่รถสำรวจก่อน นะครับต้องขี่มอเตอร์ไซค์แล้วนะครับตอนนี้ ลมกระโชกนะครับ ถ้าตกธรรมดาไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าลมกระโชกก็จะ ร่วงนะครับ เมื่อกี้ลงมาสำรวจครับ เดี๋ยวผมจะสำรวจมั่ง ช้ำเลยครับฝนตกช้ำเลย โอ้ลื่นด้วยครับ ขอให้ลงแค่นี้ก็พอเด้อครับ นั่นเจอแล้วลูกหนึ่ง ใช่ไหม อ๋อมันร่วง โอ้มัน มันสลัด ผลดีอยู่ครับแต่ ลมนิดนึงนะครับลม ทีนี้งานเต้าก็ต้องมาแล้วนะครับ โอ้ชุ่มฉ่ำเลยครับ ต้นนี้ดกครับต้นนี้ สำรวจนะครับสำรวจหลังฝนตกนะครับ ฝนตกมีลมแรงนะครับ อันนี้ดีดธรรมดา มันจะตกต้นใหญ่แหละครับมันลมมันไกว วันนี้โดนห้าลูกนะ ขอจะโดนเยอะกว่านี้นะครับงานเต้าต้องมาแล้ว โอ้ลม งานเต่ามาแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> โอ้ยาวแหวกเลยครับต้นนี้ ชุ่มฉ่ำเลยครับ อ่าอ้อย อ้อยลม อ่าแอร์บัสเสร็จแล้วนะครับ ชาร์จไว้ นี่แอร์บัส อ่าวันนี้พาชม สวนนะครับ ต้นที่ยี่สิบสองนะครับไหนต้นที่สอง สามสิบสาม นี่ต้นเท่าไหร่อันนี้ต้นที่สามสิบสอง ต้นที่ยี่สิบสองต้นไหนเนาะ ยี่สิบเจ็ด อันนี้เสด็จสลัด อันนี้ต้นอะไร ไม่รู้ อ่ะ อันนี้ต้นที่ยี่สิบเก้า ไม่มียี่สิบเก้า ยี่สิบสองไหน ต้นที่สองตรงนั้น นี่ยี่สิบสองต้นนี้นี่ฮะ ลุงบอกว่าตรงนี้ร่วง อ๋อมันสูงครับมันเลยไกวนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้ลงเยอะก็โชคดีแล้วนะครับโชคดี งานเต้าต้องมาแล้วนะครับงานเต้า นี่น่าจะลงแถวนี้เนี่ยต้นยี่สิบสอง มันน่าจะโยกโยกแรงมากจนฉีกนะครับเพราะลูกมันใหญ่แล้ว อดน้ำฉ่ำเลยนะครับ ตอนนี้ลูกเล็กก็จะโตขึ้นแล้วนะครับ อืม ได้น้ำดีก็อ้วนเอือบอวบ โชคดีครับ ไม่ได้ลงเยอะ ลมแบบ โชคโคกหากเลยครับลมแบบ โยกไปโยกมาแบบผมอยู่ที่บ้านแต่โอ้โหผมว่า ขอให้รอด ของพ่อใหญ่เทืองลงไปสี่สิบลูก โอ้นี่เห็นไหม หญ้าจนหมอบเลยอะ แรงแค่ไหน นะไป เข้าบ้านดีกว่า นะครับ นี่แหละครับต้นที่ยี่สิบสองนะครับ ไหนดูแผลก่อนอยู่ไหนเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับก็พามาชม แล้วกันเมื่อเช้าฉีดยา หนอนนะครับ กับ เชื้อแป้งนะครับ แล้วก็แคลเซียมโบรอน เจ็ดเสมอ บวกอะมิโน นะครับนะต้นเล็กป่าเล็กนั่นนะครับผมฉีดหกร้อยลิตร เมื่อวันก่อนก็ฉีดฝั่งต้นเล็กเนี่ยต้นใหญ่เนี่ยเสร็จนะครับเพราะว่ามันเหนื่อยมาก ถ้าฉีดสองสองถังสองรถไม่ไหวนะครับต้องฉีดให้รถเดียว นะครับนี่ฮะได้น้ำ อันนี้ตกธรรมดานะครับเดี๋ยวไปดูก่อนว่า ของพ่อใหญ่แกร่วงกี่ต้นกี่ลูกนะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ถ้าฝนตกนี้ชาวบ้านก็จะเช็คสำรวจนะครับเรื่องฝนฟ้าแล้วก็ดูเพื่อนบ้านนะครับว่า ของใครร่วงนะครับ ผู้ใหญ่เทืองกับผู้ใหญ่ไหม ไปหาดูนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกัน นะครับ ไม่ว่าจะสวนไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเจอฝนฟ้าอย่างนี้ ก็ให้กำลังใจกันนะครับ เพราะว่า ผลผลิต กำลังจะได้ตัดแล้วแล้วก็มาฝนตกนี้ก็ แล้วก็มีผู้ฝ่ายจะออกอีกก็นี่แหละครับทุเรียนทำยากอย่างนี้แหละครับ ไหนจะฝนจะฟ้าลมอีกนะครับช่วงนี้ก็ระวังลมลมนี่ระวังไม่ได้นะครับ ไอ้เพลี้ยแป้งเพลี้ยอะไรเนี่ยยังระวังได้อยู่แต่ลมเนี่ย เฝ้าระวังไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับ ร่วงบ้างนะครับ ชุ่มฉ่ำหญ้าก็ยาวแล้ว เอาดูต้นเล็กก็ร่วงกันเนาะอันนี้ร่วงปกติ ไม่ร่วง อืม ไม่ร่วงอีกไหม พอแล้วน่าจะไม่ร่วงแล้ว หญ้ายาวแล้วนะครับ เออโอ้นั่นไง ไม่กอด <laughs> นี่ใช่ไหม เออเบลเลอร์เทอร์เลยครับเห็นไหมนี่ โอ้ เป็นหกนะครับเป็นหกลูก <laughs> เอาทีละ มึงอ่ะมึง อ่ะหกลูกนะครับ เออหกหก หกลูก เออได้เท่าไหร่ล่ะ เท่าไหร่
ไม่รู้เลยยังไม่ได้ไปดู
เออของตะเทืองสี่สิบลูก นี่ครับ ตามมาอีกลูกหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวดูว่าใครจะรับซื้อมั่ง เจอลูกหนึ่งนะครับ อ่าก็หกลูกนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปรวมๆกันตรงนั้นใครจะเอา ไปทำอะไรสักอย่างไป นึ่งก็ได้ นึ่งกินได้นะครับนึ่งกินได้ ผ่าแล้วก็เอาไปนึ่งเหมือนมันเลยนะครับ เหมือนมันนะครับ เอาไปนึ่ง นี่นะครับ มารวมรวมกันไว้ตรงนี้ เออโอ้โห อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ เป็นอย่างนี้แหละครับทำทุเรียนอย่าหวัง มีเงินก็เก็บเงินไว้นะครับ สวัสดีครับ